สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tank World Thailand ที่นี่เราพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดรถถังจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่และบางคันก็บ้าเกินจะเชื่อได้ และวันนี้เรามีของพิเศษสุดๆสำหรับแฟนๆที่ชอบอะไรหลุดโลกเพราะเราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังที่อาจจะไม่มีในสงครามจริง แต่กลายเป็นไวรัลระดับจักรวาลในโลกออนไลน์ นี่คือ สองพันยี่สิบหก Tanky McTankface รถถังที่ไม่ได้เกิดจากกระทรวงกลาโหม แต่น่าจะเกิดจากกลุ่มมีมบนอินเทอร์เน็ต แอร์วบแรกที่เห็น Tanky McTankface คุณอาจจะหัวเราะออกมาแล้วก็ร้องว่า มันคืออะไรกันเนี่ย เพราะมันมีทั้งความเท่ความตลกและความอลังการในคันเดียวดีไซน์ของมันคล้ายรถถังจากเกมมากกว่าของจริง ตั้งแต่ป้อมปืนขนาดมหึมาที่สามารถหมุนรอบตัวได้ สามร้อยหกสิบ องศาไปจนถึงตัวถังที่เคลือบด้วยเกราะกราฟีนผสมไทเทเนียมสีดำด้าน ที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟแต่มันมีอยู่จริงแอร์และมันเคลื่อนที่ได้เร็วอย่างเหลือเชื่อสำหรับน้ำหนักตัวกว่า ห้าสิบ ตัน ขุมพลังของมันคือเครื่องยนต์ไฮบริด วี สิบสอง เทอร์โบ สองพัน แรงม้าที่ทำให้เจ้านี่สามารถพุ่งทะยานไปบนถนนดิน ลุยโคลนข้ามคลองและยังมีแรงพอที่จะลากรถบรรทุกทั้งคันขึ้นเขาได้อย่างชิลๆส่วนความเร็วสูงสุดนั้น ยังไม่มีใครกล้าวัดแน่ชัดเพราะไม่มีใครหาถนนที่แข็งแรงพอให้มันเร่งได้เต็มสปีด แต่ Tanky McTankface ไม่ได้มีดีแค่ความแรงมันยังล้ำด้วยเทคโนโลยีที่เอาใจสายเกมเมอร์และสาย TikTok อย่างแท้จริงในห้องควบคุมคุณจะเจอกับจอ เอช ยู ดี ขนาด สามสิบสอง นิ้วพร้อมระบบนำทาง จี พี เอส แบบ สาม มิติระบบ เอ ไอ ที่มีเสียงผู้ช่วยเหมือนในเกมแถมยังมี Wi-Fi ดาวเทียมในตัวให้คุณสตรีมสดได้แม้จะอยู่กลางทะเลทราย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่คุณไม่คิดว่ารถถังจะมี อย่างเช่นโหมดถ่ายเซลฟี่อัตโนมัติโหมด live stream พร้อมฟิลเตอร์ตลก และแม้กระทั่งที่วางแก้วแบบล็อกไม่ให้กาแฟหกเวลาโดดข้ามคูน้ำ เบาะภายในบุหนังวีแกนกันกระสุน พร้อมเครื่องเสียงระดับสตูดิโอที่สามารถเปิดเพลง อี ดี เอ็ม ได้ดังพอจะทำให้ศัตรูยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ต้องยิง เราเอา Tanky McTankface ออกไปลองของในสนามทดสอบพิเศษขับลุยดินลุยน้ำปีนเขาและแน่นอน ลองเข้าแมคโดนัลด์ไดฟอร์ทรูด้วย ผลลัพธ์ก็คือป้ายเมนูโดนชนกระเด็น รถถังติดที่ทางเข้าแต่คนในร้านวิ่งออกมาขอถ่ายรูปกันเพียบ มันไม่ได้แค่ดึงดูดความสนใจแต่มันกลายเป็นดาว TikTok ไปในเวลาไม่กี่นาที แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่รถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อการรบในสมรภูมิจริง แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความคิดนอกกรอบ และการรวมเอาความบันเทิงมาผสมกับเครื่องจักรหนักอย่างลงตัว นี่คือรถถังที่ไม่กลัวใครไม่แคร์ถนนและพร้อมจะพาคุณไประเบิดความฮาได้ทุกที่ ถามว่ามันใช้งานได้จริงไหม ไม่แน่ใจ ถามว่ามันถูกกฎหมายไหม ไม่น่าจะ แต่ถ้าถามว่ามันเท่ไหมสนุกไหมและควรค่ากับการเป็นไวรัลไหม บอกเลยว่า ใช่แบบไม่มีเงื่อนไข ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Tank World Thailand แล้วคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าถ้าคุณมีรถถังหนึ่งคัน คุณจะตั้งชื่อว่าอะไร แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ